รู้เท่าทันปัญหาของกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี โลกในยุคปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ แนวโน้มการเกิดโรคภัยสุขภาพก็เป็นไปอย่างซับซ้อน ซึ่งประชากรไทยกำลังประสบปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ย่อมาจาก Non-Communicable Diseases โรคไม่ติดต่อเรื้อรังอาจฟังไม่คุ้นหูนัก แต่โรคนี้ไม่ใช่อะไรใหม่เลย เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคเหล่านี้ล้วนจัดอยู่ในประเภทโรคไม่ติดต่อ คือโรคที่ไม่มีเชื้อเป็นตัวก่อโรค จะไม่สามารถติดต่อกันระหว่างบุคคลได้นั่นเอง กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ที่สำคัญประกอบด้วย กลุ่มโรคหัวใจ กลุ่มโรคมะเร็ง กลุ่มโรคหลอดเลือดสมอง กลุ่มโรคหัวใจมีอัตราผู้เสียชีวิตคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มโรคมะเร็งคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มโรคหลอดเลือดสมองคิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โรคเบาหวานก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้อีกหลายโรค โรคเบาหวานเกิดจากการที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินมาตรฐาน เนื่องมาจากการขาดอินซูลิน หรือร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอกับความต้องการ ซึ่งกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ที่มีอัตราผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตสูงสุด หก โรคได้แก่ โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดสมอง โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วนลงพุง ปัจจัยเสี่ยงและสาเหตุของโรค เอ็น ซี ดี สามารถแบ่งได้เป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มที่หนึ่ง พฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น การดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การบริโภคอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ขาดการออกกำลังกาย กลุ่มที่สอง โรคที่เกี่ยวกับการใช้พลังงานของร่างกาย มักเกิดในวัยกลางคนขึ้นไป โดยร่างกายมักมีความผิดปกติในการสันดาปอาหาร ส่งผลให้เกิดเป็นโรคต่างๆที่พบบ่อยคือ โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง โรคความดันโลหิตสูง กลุ่มที่สาม ปัจจัยอื่นๆ เช่น พันธุกรรม โรคที่เกิดจากพันธุกรรมนั้นได้แก่ โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคมะเร็ง ซึ่งเป็นการทำงานของเซลล์ที่ผิดปกติ อายุก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี ได้ เพราะยิ่งมีอายุมากขึ้น การทำงานของอวัยวะต่างๆ ก็เสื่อมถอยลงตามธรรมชาติ จากปัจจัยเสี่ยงและสาเหตุของการเกิดโรค เอ็น ซี ดี นั้นล้วนแล้วมาจากวิธีการใช้ชีวิตของเราทั้งสิ้น ซึ่งถ้าเราจะป้องกันไม่ใช่เรื่องยากเลย เพียงควบคุมอาหาร ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียด อย่าลืมตรวจสุขภาพและประเมินความเสี่ยงของตัวเองอยู่เป็นประจำ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี ดี ไทยแลนด์ ดอท คอม